สวัสดีค่ะ ปากมันนะคะ เจอกันทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่ก็จะมีรายการพิเศษอีกนะคะ ถ้าเจออยากเจอพี่อ้วนเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ5:30ตอนเย็น 7 วันเลยนะคะ ส่วน4 ทุ่มครึ่งกับรายการ Club Love อันร้อนแรงนะคะ เราจะคุยกันเรื่องความรัก เซ็กและสุขภาพแบบตรงไปตรงมาตามสไตล์อ้วนรีเทิร์นนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์4 ทุ่มครึ่งนะคะเป็นรายการสดแล้วนะคะ ส่วน รีเทิร์นดีกว่าตอนนี้ก็ร้อนแรงพอๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ดีกว่านะคะรีเทิร์นสวยขโมยซีนตัวนี้ดีกว่านะคะ ใครลองใช้ดูเถอะสวยขโมยซีนตัวนี้มันเป็นตัวที่พอใช้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยใครที่ว่าเคยชอบ ชื่นชมชื่นชอบแล้วก็เป็นแฟนคลับอันเหนียวเหนียวแน่นกับรีเทิร์นแมรี่ยูแล้วหลายๆคนบอกว่าไม่เปลี่ยนแมรี่ยูใช้แล้วหน้าขาวมากขาวใสไวเวอร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย นิดนึงนะคะว่าตัวรีเทิร์นสวยขโมยซีนตัวนี้ดีมากกว่า 10 เท่านะคะ สวยขโมยซีนตัวนี้นะคะมันจะเป็นตัวที่เราใส่สารที่ว่า มีอยู่แล้วในรีเทิร์นแมรี่ยูนะใส่เข้าไปอีก1เท่าตัวนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น B ไว้ B ไว้ตัวนี้ขาวใสได้แม้กระทั่งกรรมพันธุ์คุณเป็นคนดำนะคะเผ่าพันธุ์ดำพ่อแม่ดำแล้วไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะหน้าขาวได้ B ไว้ทำได้นะคะแล้วก็ณตอนนี้เราใส่เข้าไปเต็มที่อยู่แล้วเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนดำทั้งหมดนะคนที่ชอบหน้าขาวใสทั้งหมดเลยเนี่ยนะก็จะใช้รีเทิร์นแมรี่ยูอยู่แล้วแต่ว่าแมรี่ยูเนี่ยทุกๆคนก็รู้นะคะว่าเราขายเป็นแสนๆกระปุกเราเลิกผลิตนะคะเพราะว่ารีเทิร์นสวยขโมยซีนตัวนี้มันดีกว่า นะคะสวยขโมยซีนตัวนี้มันยังช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำเนี่ยให้หายไปเลยบนใบหน้าไม่เหลือกระฝ้าจุดด่างดำเหลือเลยแล้วขาวจั๊วขนาดนี้ขาวมาก จริงสวยขโมยซีนมันขาวมากอะใช้ไม่กี่วันก็ขาวจั๊วขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ยังมีตัวเขาเรียกว่า Growth Factor นะคะที่ว่าทำให้กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่และขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกไปอย่างอ่อนโยนแล้วก็ทำให้ผิวสวยผิวอ่อนเยาว์ผิวเด็ก คือตัว Growth Factor เนี่ยจะเล่าให้ฟังนะคะว่ากิโลกรัมละเกิน50ล้านบาทนะคะฟังไม่ผิด นะคะกิโลกรัมหนึ่งเนี่ยเกิน50ล้านบาทนะครับเพราะว่ามันแพงมากๆตัวนี้เพราะว่า Growth Factor เนี่ยจริงๆมันเป็นเคมีชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในร่างกายมนุษย์เรา นะคะตอนนี้มนุษย์เราเนี่ยไอตัว growth factor ตัวนี้มันจะมีจนมันจะมีตอนเราอายุเนี่ยไม่เกิน 18 ปีโดยประมาณนะคะโดยประมาณพอ 18 ปีเสร็จปุ๊บเนี่ยไอต่อมไอเคมี growth factor ที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมันก็เลิกผลิตพอมันเลิกผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้หญิงเนี่ยพอ 18 19 เสร็จปุ๊บเนี่ยผิวเริ่มเสื่อมโทรมเพราะว่าไอตัว growth factor ตัวนี้มันไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรู้ไหมว่าไอตัว growth factor เนี่ยมันจะหลั่งออกมาเนี่ยตอนประมาณ 3-4 ทุ่ม ตอนที่คุณหลับสนิท และอายุไม่เกิน 18 ปี นะคะ growth factor เนี่ยนะคะ growth hormone growth factor ตัวเนี้ยมันจะหลั่งออกมาพอมันหลั่งออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะดูแลผิวพรรณแบบให้เปล่งปลั่งเต่งตึงลองสังเกตดูว่าคนที่มี growth factor คือคนนอนหัวค่ำนะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ว่านอนไม่ดึกมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่สาวๆนะโตขึ้นมาไอตัว growth factor มันก็จะอยู่ในร่างกายเรานะคะแต่ทีนี้พอมันหมดไปแล้วทำไงก็ต้องเติม growth factor ใหม่มันถึงแพงกิโลกรัมละเกิน50 ล้านบาทไงนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันทำให้ผิวเราสวยนะคะแล้วก็ขาวใสไวเวอร์มากกว่า Return Mary อยู่ถึง 10 เท่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีเบต้ากูแคนอยู่ด้วยตัวเบต้ากูแคนเนี่ยมันช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ร่องลึกแล้วก็ทดแทนการฉีดโบท็อกเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันยังมีตัวชะเอมเทศนะคะซึ่ง ช่วยทำให้ผิวหนังเนี่ยลดการอักเสบแล้วก็ป้องกันการอักเสบป้องกันการแพ้ได้ด้วยแล้วตัวนี้นะคะมันยังมีตัวกระชับรูขุมขนแล้วก็ตัวที่ทำให้ผิวหน้าของเราแดงและเลือดด้วยนะเพราะมันจะทำปฏิกิริยากับเลือดเราคุณลองสังเกตหน้าพี่ว่าขาวจั๊วะขาวมากขาวใสมากจั๊วะไปหมดเลยตึงเปรี้ยไปหมดเลยรีเทิร์นสวยขโมยซีนก็พี่เดินไปไหนก็แล้วแต่คนก็พี่ก็ขโมยซีนทุกคนนะทุกคนมองพี่ไม่มองคนอื่นนะเดินไปด้วยกันเดินไปกับใครก็แล้วแต่ทุกคนทุกๆสายตาจะจับจ้องที่ผิวหน้าของคุณไงมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะรีเทิร์นสวยขโมยซีนเนี่ยมันถึงชื่อสวยขโมยซีนไงแล้วสวยขโมยซีนตัวนี้มันขะโอ้โหถ้าบอกว่าจั๊วนี่คือจั๊วนะคะถ้าไม่จั๊วถ้าไม่ดีจริงพี่จะไม่เลิกผลิตรีเทิร์นแมรี่ยูนะคะตัวรีเทิร์นแมรี่ยูเนี่ยพี่บอกว่าโอ้โห มากๆนะคะพี่บอกว่ามันเป็นการที่ว่าโอ้โหขายแบบมหาศาลจริงๆนะแมรี่ยูเนี่ยเราก็เอาเลิกทำมาทำเป็น สวยขโมยซีนแทนนะคะ แล้วสวยขโมยซีนตัวนี้พี่บอกเลยนะเวลาใครก็แล้วแต่ไปตากแดดทะเลมาไปแบบว่าไปเจอร้อนๆไปเจอแบบหน้าเสียมาซ้อนมอเตอร์ไซค์มาไปเที่ยวมาไปอะไรก็แล้วแต่ไปอาบน้ำทะเลมาขึ้นมาหน้าดำปีตัวดำปีเนี่ยคุณเอาสวยขโมยซีนนะพอกหน้านอนวันรุ่งขึ้นหน้าขาวจั๊วแต่ตัวยังดำอยู่ จริงๆมันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่าสวยขโมยซีนตัวนี้มันไวมากอ่ะมันดีมากอ่ะแล้วคุณรู้ไหมว่ามันไวไหมนะ มันไวแบบ สวยพอๆกับสารประหลอดอะแต่มันเป็นสารที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยที่เราใช้แล้วก็เราใช้ก่อนใครเลยคือพี่เชื่อว่าคนอื่นน่าจะมีใช้ ไอสารตัวนี้ที่ทำให้หน้าขาวแบบพอๆกับสารประหลอดแต่มันเป็นสารที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะคือมันอาจจะมีคนใช้บ้างแต่ใช้น้อย นะคะใช้น้อยแล้วก็ใช้ในอัตราส่วนก็จะเล็กน้อยเท่านั้นแต่พี่ใส่เข้าไปแบบ max dose นะครับมีเท่าไหร่ใส่เข้าไปเลยเพราะว่าพี่รู้ว่าคนไทยชอบหน้าขาวแล้วก็กระฝ้าจุดด่างดำไม่มีคุณรู้ไหมว่าตัวนี้ไอตัว B ไว้ตัวนี้มันทำงานกับจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าบนใบหน้าเป็น2เท่ากับเครื่องสำอางปกติทั่วไปถ้าคุณใช้รีเทิร์นสวยขโมยซีน1วันเนี่ยเหมือนคุณใช้ ครีมเนี่ยประมาณ1อาทิตย์เลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะคะรีเทิร์นสวยขโมยซีนนะคะก็หาซื้อได้ตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศไทยราคา 2,500 บาทนะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือลดแล้วเหลือ 2,000 ลดไป 20% เหลือ 2,000 นะคะแล้วก็พี่บอกตัวนี้น้อยนะคะมีเพียง 3,000 กระปุกเท่านั้นนะคะน้อยมีเพียง 3,000 กระปุกเท่านั้นนะคะใครอยากได้สวยขโมยซีนก็ล็อตแรกมาถึงก็หมดเลยอะนะคะเหลือ 92 กระปุกอังกินล็อตแรกอะแล้วนะตอนนี้ก็คือไม่ขาดแล้วนะคะมาแล้วนะคะมา 5,000 กระปุกก็ขายไปประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ขนาดไม่ได้โฆษณานะคะตอนนี้เหลือประมาณ 3,000 กระปุกนะคะใครอยากได้สวยขโมยซีนก็ทั่วประเทศไทยเลย ตามศูนย์รีเทิร์นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากมีกระฝ้าจุดด่างดำแบบเอาแบบว่าเฮ้ย liquid ลบหายไปเลยดีกว่านะคะถ้ามันเป็นแบบนี้ได้ทุกคน happy แน่นอนนะคะหมอเพิ่มศักดิ์ตัวนี้นะคะตัวคาเวน่าตัวนี้คือหลายๆคนก็เรียกชื่อผิดก็บอกว่าตัวลดฝ้าของหมอเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันคือตัว ป้องกันแล้วก็ลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำของหมอเพิ่มศักดิ์ตัวนี้พี่ยืนยันสำหรับหน้าพี่นะคะพี่บอกว่ากระบนใบหน้าพี่มันหายไปเลย นะคะโดยใช้วิธีการกินมันเป็นตัวเดียวในประเทศไทยเลยนะคะที่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันใช้คำว่ารักษาป้องกันกระฝ้าจุดด่างดำแม้กระทั่งฝ้าถาวรแล้วก็ฝ้าลึกได้ นะคะไอสารตัวนี้พี่บอกว่ามันเป็นของฝรั่งเศสนะพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำแล้วก็ลดได้จริงๆด้วยแล้วตัวนี้เนี่ยมันยังมีตัวเขาเรียกว่าตัวกูลต้าไทโอนซึ่งทำให้ผิวพรรณนะขาวใสผุดผ่องด้วยแล้วคุณรู้ไหมว่าตามเนื้อตามตัวในกระฝ้าจุดด่างดำมันไม่มีเหลือเลยมันไปหมดเลยอ่ะมันไปมันไม่มีเหลือเลยพี่ไม่รู้จะพูดยังไงพลิกไปข้างไหนก็ไม่มีจุดด่างดำตามตัวมันไม่มีจริงๆคุณ นะครับเพราะถ้าเกิดว่าถามพี่ว่าสมัยก่อนมีไหม คือด้วยวัยขนาดนี้5 กว่าแล้วบอกไม่มีกะนี่มันเป็นกลายเป็นคนตอแหลแล้วนะ คุณบอกพี่บอกเลยนะว่าคนมนุษย์เราเนี่ยต่อให้หน้าตึงขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะไม่มีริ้วรอยเหี่ยวย่นแต่ถ้ามีกระยังไงมันก็ดูเป็นคนแก่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลือกที่จะใช้เซตนี้เลยนะคะรีเทิร์นสวยขโมยซีนนะคะแล้วก็ตัวลดกระฝ้าของหมอเพิ่มศักดิ์ถ้ากินเพื่อป้องกันนะวันละ1เม็ด นะคะถ้ากินสำหรับพี่นะพี่กินเพื่อรักษาก็เช้า2เม็ดเย็น2เม็ดแต่ณตอนนี้ก็กินเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดละนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีตังจะเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าพี่ไม่ชอบกระฝ้าจุดด่างๆพี่ป้องกันไว้พี่ไม่ชอบจุดตามตัวแล้วพี่เป็นคนชอบผิวขาวพี่ก็ขอกิน2เม็ด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยกินอย่างเงี้ยแล้วหลายคนนะถามพี่บอกพี่อ้วนกลัวมีอันตรายไหมนะคะ คนอย่างพี่นะคะถ้ามีอันตรายไม่มีวันกินโดยเด็ดขาดนะคะพี่ไม่กิน นะคะนี่พี่กินให้ดูนะคะแกะเป็นกล่องออกมาแบบนี้เลยแคปซูลอย่างนี้นะคะกินแบบนี้ กินนะคะไม่ใช่ไม่กินนะคะแล้วคือที่พี่กินนะพี่หนึ่งพี่อยากสวยสองอยากให้ทุกคนรู้ว่า สารตัวเนี้ยที่มันทำให้กระฝ้าจุดด่างดำจางจนกระทั่งหลายคนบอกว่ามันหายไปเนี่ย พี่บอกว่ามันไม่มีสารอันตรายนะคะนี่พี่กินอย่างนี้เลย2 เม็ดนี่อย่างนี้นะคะ กินอย่างนี้เลย แล้วหน้ามันขาวมากอ่ะ มันขาวแบบเดินไปไหนก็ มีแต่คนมองหน้าพี่ทำไมหน้าพี่ขาวจังอะไรเงี้ยก็กินอย่างเงี้ยถ้าใครอยากกินเพื่อป้องกันนะคะก็วันละ1 เม็ดกินเพื่อรักษาก็วันละ2 เม็ด แล้วคุณพอคุณกินเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าทำไมนะคะตัวป้องกันแล้วก็ลดกระฝ้าจุดด่างดำพอหมอเพิ่มศักดิ์3ล็อตมันถึงแบบหมดภายในเดือนเดียวอ่ะคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคะขายโคตรดีเลยตัวเนี้ย นะคะเอาลองกินดูนะคะกล่องละ 1,990 3 กล่อง 5,500 ทั่วประเทศไทยเลยนะคะแต่ถ้าถามพี่ว่าตึงขนาดนี้ขาวใสขนาดนี้พี่มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งคอลลาเจนของรีเทิร์นพี่กินแบบนี้เลยนะคอลลาเจนกับหมอเพิ่มศักดิ์เนี่ยชงปนกันปนกินกันด้วยกันเลย คอลลาเจนตัวนี้นะพี่บอกเลยว่ามันเป็น อยากให้คุณฟังดีๆ <coughs> อยากให้คุณฟังดีๆคือพี่เนี่ยกับหมอเพิ่มศักดิ์เนี่ยแล้วพี่ไปคุยกับโรงงานแล้วก็ทีมเภสัชเนี่ยนะ ทีมโรงงานผลิตเนี่ยนะ คือพี่เนี่ยอยากจะได้คอลลาเจนชนิด หมื่นมิลลิกรัม โรงงานทำให้ได้นะคะแต่พี่มีข้อแม้ว่ามันต้องเป็นไตรเพปไทด์ด้วยเพราะพี่รู้ว่าไตรเพปไทด์เนี่ยมันส่งผลกับเรื่องผิวนะคะมันถ้าเกิดว่ามันคู่กับคอลลาเจนเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะทำงานแบบดีมากหน้ามันจะตึงตัวมันจะตึงคอเคอทุกอย่างมันจะตึงเปรี้ยไปหมดทั้งตัวเลย นะคะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยของเรามันมี 4,000 กรัมคอลลาเจนตัวนี้นะคะมี 4,000 กรัมมีไตรเพปไทด์ type 1กับ type 3อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ไปปรึกษากับโรงงานโรงงานบอก impossible พี่อ้วนเป็นไปไม่ได้คนที่เขาโฆษณาบอกว่า คอลลาเจนไตรเพปไทด์ type 1 type 3มี10,000 มิลลิกรัมเนี่ยแสดงว่ามีอยู่2กรณีนึงคือ1โกหกประชาชน2ไม่ผ่านอย.เพราะอย.เนี่ยอนุญาตนะคะคอลลาเจนเปปไทด์เพียง 4,000 กรัมเท่านั้น ถ้าเกินไปจากนี้อาจจะเกิดอันตรายกับร่างกายได้หรือว่าถ้าเกิดเกินไปจากนี้ร่างกายเรารับไม่ได้มันเป็นการขับของเสียออกไปโดยที่ร่างกายมันเปล่าประโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวของพี่เนี่ยถือว่าเป็นคอลลาเจนไตรเพปไทด์นะคะที่สูงสุดในประเทศไทยของเราเนี่ยพี่ลองสังเกตดูนะพี่จะพูดตลอดเลยว่าเรามีเพียง 4,000 กรัมเท่านั้น พี่ไม่เคยพูดว่า10,000 กรัม 20,000 กรัม 30,000 กรัมแสนกรัมพี่ไม่เคยพูด เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า คอลลาเจนไตรเพปไทด์ type 1กับ type 3ตัวนี้มันเป็นไมโครคอลลาเจนแล้วมันผ่านกระบวนการ คือถ้าเกิดเรากินคอลลาเจนปกติทั่วๆไปเนี่ยพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวคอลลาเจนเนี่ยมันจะต้องไปผ่านตับผ่านกระเพาะผ่านกระบวนการทุกอย่างมันถึงจะกลายเป็นแบบว่าผ่านไปที่ลำไส้แล้วก็ดูดซึมได้เลย ใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นขบวนการผลิตคอลลาเจนชนิดไมโครคอลลาเจนของประเทศญี่ปุ่นตัวนี้เนี่ยคือผลิตให้ร่างกายเราเนี่ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันดูดซึมไปใช้ได้ทันทีไม่ต้องผ่านขบวนการอะไรใดๆทั้งสิ้นพอพี่บอกพี่พูดเลยนะว่าคอลลาเจนของรีเทิร์นนะกินแล้วได้ผล แล้วราคาค่อนข้างแพงมากๆพี่สั่งคอลลาเจนทีหนึ่งพี่บอกว่าพี่ใช้ ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆได้หลังหนึ่งอะคอลลาเจนสั่งทีหนึ่งอะ หลายล้านบาทนะครับพี่บอกเลยนะแล้วก็คอลลาเจนประเภทนี้นะพี่บอกว่า กิโลหนึ่งนะคะพี่บอกว่าหลายล้านนะคะ ไม่ใช่แบบพี่คือเราไม่ได้ใช้คอลลาเจนที่เป็นอนูหยาบนะครับ300,000 ดาลตันเนี่ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายไปเจอกระเพาะไปเจอน้ำย่อยไปเจอทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นอนูใหญ่ดูดซึมไม่ได้ด้วยแล้วร่างกายมนุษย์เรามันมีความร้อนถึง37องศาไงมันอาจจะทำให้โปรตีนโมเลกุลของโปรตีนเนี่ยโมเลกุลของคอลลาเจนตัวนี้มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นไอ้คอลลาเจนตัวเนี้ยพี่พูดเสมอนะว่าของเรา 4,000 กรัมแต่มันมีเปปไทด์ type 1กับ type 3คุณรู้ไหมว่าคุณกินตัวนี้เข้าไป1ซองมันเหมือนคุณกิน10ซองเพราะว่าพอมันดูดซึมเข้าไปเนี่ยมันจะไปทำงานที่ผิวหนัง แล้วมันจะทำงานเป็น10เท่า นะคะมันจะทำงานเป็น10เท่า เพราะฉะนั้นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 1กับ type 3ที่ดีที่สุดในประเทศไทยคือของรีเทิร์นเท่านั้นนะคะแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยหลายคนก็ถามบอกพี่อ้วนคอลลาเจนเนี่ยหนูกินมาเยอะพี่ทุกหลายหลายยี่ห้อที่หนูกินนะอ้วนหมดเลยพี่อ้วนมันอ้วนเพราะอะไรคะแล้วของพี่อ้วนกินแล้วอ้วนไหม นะคะ คือคอลลาเจนเนี่ยบางคนบอก 30,000 มิลลิกรัม 15,000 มิลลิกรัม คอลลาเจนจริงๆเนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นคอลลาเจนธรรมดาธรรมดานะคะถ้าเกิดว่าไม่มีไตรเพปไทด์ใส่ได้เพียง 10,000 มิลลิกรัมเท่านั้น ส่วนที่มากกว่า 10,000 มิลลิกรัมคือแป้ง เท่ากับคุณชงแป้งกินนะคะยังไงก็อ้วนยังไงก็ตึงความอ้วนมันจะทำให้ตึง นะคะแล้วก็มีคอลลาเจนบางยี่ห้อนะคะ ใส่ทรานเอ็กซามิกเข้าไปนะคะกินแล้วขาวเร็วแต่ในขณะเดียวกันนะตับพินาศไตพังนะคะกินแล้วเหนื่อยแล้วอ้วนแล้วเหนื่อยแล้วหยุดกินเมื่อไหร่เนี่ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกถ้าเกิดว่าไตคุณพังปุ๊บคุณต้องหยุดกินพอหยุดกินเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกร่างกายคุณจะโทรมกลับมาแบบมากกว่าเก่า นะคะคุณรู้ไหมว่าไตมนุษย์เราเนี่ยมันมีลูกเดียวนะคะ กินมันอาจจะเกิดนิ่วในไตด้วยนะครับเพราะว่าผงแป้งมันจะต้องละเอียดกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเกิดนิ่วได้นะครับแต่ว่าคอลลาเจนตัวนี้ยืนยันนะครับว่ามี 4,000 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็เป็นไตเพปไทด์ type 1กับ type 3กินเข้าไปแล้วเนี่ยหน้าตึงกระชับแล้วก็ทดแทนการฉีดโบท็อกซ์เลยทีเดียวตัวนี้แล้วมันยังมีวิตามินซีค่ะทำให้ผิวขาวใส มีสารสกัดจากไลโคปีน มีไลโคปีนนะคะมีถั่วเหลืองสกัด นะมี Q10 มีวิตามินต่างๆซึ่งร่างกายเราเนี่ยพอกินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผิวมันจะเกิดการยืดหยุ่นแล้วก็เปล่งปลั่งนะคะกระจ่างใสมากๆคอลลาเจนของรีเทิร์นเนี่ยคุณกิน1ซองเหมือนคุณกิน10ซองเพราะว่ามันมีไตเพปไทด์ทำงานในผิวหนัง10เท่า แล้วก็ถ้าเกิดสมมุตินะคะว่าคุณกิน2ซองต่อวันนะคะเอา5วันผิวคุณจะตึงใสเรียบเนียนขึ้นมานะคะถ้าคุณกินคอลลาเจนของรีเทิร์น2ซองนะคะกับน้ำอุ่นๆเข้าไปเนี่ยภายใน2ชั่วโมงเนี่ยเวลาคุณเอามือไปลูบผิวตัวของคุณเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าตัวคุณนะนุ่มลื่นมากๆพี่บอกว่าหลายๆคนเวลามาจับตัวพี่นะบอกเลยว่าโอ้โหพี่อ้วนทำไมตัวพี่อ้วนมันนุ่มมันเนียนมันลื่นไปหมดทั้งตัวเลยล่ะ ก็คอลลาเจนไงกินเข้าไปแล้วมันทำงานหมดไงคะ นะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้คอลลาเจนของรีเทิร์นฟังดีๆนะคะ1กล่องเนี่ย 1,000 บาท3กล่อง 2,500 แต่ช่วงนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือ4กล่อง 2,500 มีเพียงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น ถ้าใครอยากได้คอลลาเจนนะคะก็รีบสามารถโทรไปสอบถามตามสั่งซื้อตามศูนย์รีเทิร์นหรือตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลย4กล่อง 2,500 สิ้นเดือนนี้นะคะหมดแล้วจะกลับเข้าสู่โปรปกตินะคะคือ3กล่อง 2,500 ถ้าใครอยากได้นะคะไม่สายนะคะไม่สายนะคะทั่วประเทศไทยตอนนี้นะคะอีกตัวหนึ่งดีกว่านะคะเป็นตัวยาสตรีรีเทิร์นตัวนี้มาแล้วคือณตอนนี้ยาสตรีรีเทิร์นเริ่มขาดแล้วนะบอกเลยนะว่าอย่างเมื่อเช้าน้องจีจี้ของคุณแม่เนี่ยจะไปเอา5ชุดได้มาชุดเดียวนะ คือยาสตรีของรีเทิร์นเนี่ยพี่บอกว่ามาเนี่ยมาสุดท้ายที่ขาดไปเนี่ยนะมาสุดท้าย 2,000 กล่องมาสุดท้ายอีก 1,600 กล่องนะตอนนี้ในบริษัทเนี่ยน่าจะเหลือประมาณ 100-200 กล่องเท่านั้นเอง ยาสตรีของรีเทิร์นตัวนี้พอกินไปแล้วเนี่ยช่องคลอดจะไม่แห้งมันจะฟิตกระชับดับกลิ่นนะครับผู้หญิงที่กินก็ไปเถอะนะคะมันจะช่องคลอดมันจะฟิตแล้วก็อากาศในช่องคลอดลมเนี่ยเวลาร่วมเพศกับสามีเนี่ยมีลมฟิตออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็เกิดความเสียหายทางความรู้สึกใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยประจำเดือนมันจะมาเต็มที่จะไม่ปวดมดลูกตกขาวลดลงนะคะแล้วก็ช่องคลอดฟูฟิตกระชับแน่นเหมือนตอนคุณกลับมาเป็นสาวๆอีกครั้งนึงเลยทีเดียว พอระบบภายในมันขับของเสียออกมาแล้วเนี่ยมันจะส่งผลทำให้กลิ่นปากกลิ่นตัวไม่มีนะคะกลิ่นปากกลิ่นตัวลดลงฝ้าที่เกิดจากฮอร์โมนผิดปกติมันจะลดลงนะคะถ้าพูดถึงฮอร์โมนเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่อ้วนถ้าหนูจะกินยาสตรีหนูกินยาคุมได้ไหมมันเป็นฮอร์โมนชนิดเดียวกันไหม มันคือเอสโตรเจนเหมือนกันนะคะแต่ว่าเอสโตรเจนในยาสตรีตัวนี้มันเป็นเอสโตรเจนที่ปลอดภัยนะคะกินแล้วสิวไม่ขึ้นฝ้าไม่ขึ้นเพราะตัวนี้มันได้มาจากสมุนไพรจีนซึ่งมีเอสโตรเจนตามธรรมชาติอยู่ในพืชอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเจียวกุ้ยหลานนะคะเป็นตังกุยเป็นโสมเป็นเกากี้ต่างๆเนี่ยพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไปเติมเต็มฮอร์โมนคือฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะพี่บอกเลยว่า ถ้าเกิดเป็นสาวๆมันจะเต็มพอเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยผิวพรรณมันเต่งตึงกลิ่นปากกลิ่นตัวมันไม่มีช่องคลอดมันจะฟูฟิตกระชับมีอารมณ์ทางเพศกับสามีเวลาสามีมาสะกิดตอนนี้ด้วยวัยต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เอสโตรเจนในร่างกายมันลดลงไปจากการคลอดลูกจากความชราเนี่ยเอสโตรเจนบางคนจะลดเหลืออยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นผิวหนังก็จะเหี่ยวย่นหย่อนยานอารมณ์จะผิดปกติ แล้วคนที่ย่างก้าวใกล้วัยทองนะ40 กว่าปี40 ปีต้องกินนะคะเพราะมันจะชะลอการเกิดวัยทองผู้หญิงขนาดว่าประจำเดือนหายไปปีหนึ่งกินลองกินดูนะบางคนครึ่งปีบางคนปีหนึ่งบางคน2 ปี5 ปี7 ปีกินกลับเข้ามาประจำเดือนยังมามันล้างของเสียออกจากร่างกายแล้วทีนี้การกินยาสตรีของรีเทิร์นมันเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนการเติมเอสโตรเจนเนี่ยเข้าไปในตัวนะคะพองมากพองน้อยถ้าเอสโตรเจนเต็มขนาดนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้คือช่องคลอดจะไม่เหม็นนะคะจะกระชับช่องคลอดจะไม่แห้งนะคะมันจะประจำเดือนมันจะมาเต็มที่หน้าท้องแบนยุบลาบเข้าไปนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครกินวันละ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนะความรู้สึกเนี่ยนะคุณจะรู้สึกเหมือนตอนคุณกลับไปสาวเป็นสาวอายุ16 17เลยทีเดียว นะคะลองกินดูแล้วขายไปเป็นเนี่ยไม่รู้กี่หมื่นขวดนะคะพี่บอกเลยว่ายังไม่มีใครบอกว่ายาสตรีไม่ดีหรือว่าเห็นผลเกิน7วันไม่มี นะคะใครอยากกินยาสตรีรีเทิร์นตอนนี้ก็2ช้อนโต๊ะก่อนนอน2ช้อนโต๊ะก่อนนอน แต่ถ้าใครอยากจะกินเพื่อเป็นยาปลุกเซ็กนะคะกินไปเลย1ขวด นะคะกินไปเลย1ขวด ผู้ชายถ้าไม่แข็งแรงจริงถ้าไม่ได้กินแฟมิลี่ผู้ชายคนนั้น ตาย ผู้ชายคนนั้น ตายนะครับบอกเลยจะต้องแบบ เฮ้ยเมียกูเป็นฮิทีเลียเหรอเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยทีเดียวนะคะอ่ะยาสตรีรีเทิร์นตัวนี้ใครที่ว่ามีลูกยาก กินซะนะคะ พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มฮอร์โมนทำให้มีลูกง่ายร่างกายสมบูรณ์ผิวพรรณเต่งตึงผมไม่ร่วงกลิ่นปากกลิ่นตัวไม่มีกล่องละ1,000 เดียว3กล่อง 2,500 มีจำนวนจำกัดด้วยนะคะยาสตรีรีเทิร์นนะคะอ้าวใครที่กินยาสตรีรีเทิร์นแล้วอยากจะช่องคลอดเนี่ยเอาแน่นเหมือนเด็กอายุ12ต่อให้มีลูกมา3คนนะคะ5คน ผ่านสงครามหัวใจมา20 30 100ไม้แล้วเนี่ยช่องคลอดเนี่ยหลวมโครกไปแล้วเนี่ยเวลาเดินลมออกทางช่องคลอดแล้วคุณใช้รีเทิร์นน้องสาวคู่กัน รีเทิร์นน้องสาวหรือว่า Return Younger Sister เนี่ยตัวนี้สูตรใหม่ตัวนี้นะคะ บีบออกมาเท่าเม็ดข้าวโพดละกันนะคะ เอาใหม่ๆเท่าเม็ดข้าวโพดทาเข้าไปบริเวณข้างในนะครับพอทาเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะฟูฟิตแน่นกระชับเหมือนตอนคุณเป็นเด็กอายุ 13 ภายในครึ่งชั่วโมง นะคะอายุ 13 ภายในครึ่งชั่วโมง ตกขาวหายไปนะคะอาการคันนะคะกลิ่นเหม็นในช่องคลอดหายทันที นะคะฟิตกระชับแน่น พี่บอกเลยนะว่าเวลาคุณไปฉี่ตามห้องน้ำคุณไปฉี่เนี่ยเส้นฉี่ของคุณจะเล็กลงภายในครึ่งชั่วโมง นะคะแล้วถ้าคุณทาภายนอกนะคะบริเวณกลีบนอกวันรุ่งขึ้นมันจะอูมอิ่มเต่งตึงถ้าคุณทาขาหนีบเอา3วันขาวนะคะแล้วคุณจะมีบริเวณจุดซ่อนเร้นของคุณเนี่ยเหมือนตอนเป็นเด็กสาวๆเลยทีเดียว ถ้าเกิดคุณกินยาสตรีแล้วนะคะ ภายใน1อาทิตย์ใช้รีเทิร์นน้องสาวแล้วภายใน1วัน ถ้าของคุณไม่กลับมาเป็นเด็กอายุ13อีกครั้งหนึ่งคุณมารับเงินคืนเต็มจำนวน ยาสตรีรีเทิร์นน้องสาวนะคะทั่วประเทศไทยตอนนี้นะคะอีกตัวหนึ่งดีกว่าเป็นรีเทิร์นแฟมิลี่ดีกว่าที่พี่พูดไว้นะคะตัวแฟมิลี่ตัวนี้นะคะมันจะเป็นตัวที่ว่าพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยมีอารมณ์เพศอย่างแรงภายในครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็มันจะขยายไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็ไม่ต้องใช้ยาทนไม่ต้องใช้ยาชามันจะทนมันจะเต็มที่ นะคะหลายๆคนบอกว่าเคยทำกิจกรรมทางรักกับภรรยา3นาทีถึง5นาที แต่ตัวนี้พอกินเข้าไปเถอะ15นาที มันจะขึ้นมันจะทนขึ้นไปอีก3เท่าตัว นะคะแล้วก็ ตัว Stand Up หรือตัว Family ตัวนี้นะคะพอกินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้ถึง 3-5 วัน มันต่อการกิน1เม็ดมันสามารถทำให้คุณทำกิจกรรมทางรักกับภรรยาเนี่ยได้ 6-10 ครั้งแน่นอน นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่อยากจะให้เครื่องเพศขยายใหญ่ยาวขึ้นมาทันตานะคะคุณใช้รีเทิร์นน้องชายทุกๆครั้งที่ร่วมรักกับภรรยา ในขณะที่ฤทธิ์ของ For Family หรือว่า Stand Up ยังมีอยู่ นะคะพอคุณกินเข้าไปเสร็จปุ๊บไอ้เนื้อบริเวณเครื่องเพศมันเป็นเนื้อฟองน้ำมันจะขยายถ้าคุณใช้รีเทิร์นน้องชายทาไปด้วยเจลทั้งหมดที่ทาแล้วมันจะแบบฟืบเข้าไปเหมือนโดนดูดเข้าไปใต้ผิวหนังเลยใหญ่แน่นอนพอไอ้เจลตัวนี้มันเข้าไปในผิวหนังเสร็จปุ๊บนะไอ้ร่างกายเราก็กระตุ้นการสร้างผังผืดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกระตุ้นสารคัดหลั่งต่างๆเนี้ยออกมาห่อหุ้มไอ้ตัวเจลตัวนี้ไว้เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าคุณกินเม็ดเดียวเนี่ยแล้วทุกครั้งที่คุณก่อนจะร่วมรักน่ะคุณใช้รีเทิร์นน้องชายทาให้ทั่ว นะคะ ภายในคุณกินรีเทิร์น Stand Up หรือ For Family เนี่ยเพียง1เม็ด มันใหญ่ขึ้นมาจนกระทั่งแบบว่า ผิดตา ด้วยตัวคุณเอง นะคะแล้วนะตอนนี้นะคะรีเทิร์นน้องชายซื้อ1ฟรี1ถ้าของไม่มีแล้วเนี่ยให้โทรไปสั่งซื้อกับคุณแอดโคราชนะคะหรือว่าตัวแทนจำหน่ายถ้าไม่มีให้โทรไปสั่งซื้อแอดโคราชมาช่วยขายตอนนี้1ฟรี1ทั่วประเทศไทยนะคะ Return for Family นะคะตัวนี้เนี่ยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงมากๆด้วยใครอยากได้ทั่วประเทศไทยนะคะโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอหรือว่าโทรไปตามศูนย์รีเทิร์นนะคะที่เบอร์นี้เลย 080 554 4416-7 แล้วก็ 02 692 1973-5 นะคะส่วน SMS วันนี้ 4247276 นะคะวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยแขกรับเชิญเรามาดูซิว่าวันนี้นะคะกระเทยกับกระเทยได้กันเป็นผัวเมียนะคะ จังไรไฟไหม้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงที่บนโลกใบนี้มันมีจริงๆอ่ะเบรกหน้าเจอกับเธอนะคะกูจะอ้วกอยู่แล้วนะคะพักสักครู่ค่ะ